มาและจ้า รัฐบาลไทยอาจารย์โกยบ้านไร่งวดที่แล้วปัง76 67สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพอกันในรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าต่อโดยแนวทางจุ๋มจัดให้ตกท้ายโดยแนวทางของคนใจรักด้วยพี่น้องเด้อซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนด้วยจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 สิงหาคมก็ให้เขา2ตัวล่างแล้วจ้ะนั่นก็คือ 7667เด้อพี่น้องเด้อ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่1กันยายน 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งอาจารย์โกยบ้านไร่ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะพี่น้องซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลัก1กับหลักหาเด้อพี่น้องเด้อเด่น1กับหาแล้วจ้ะจุด2ตัวบนที่ให้มาก็คือ 01 51 61 65 71 75 91และ95จ้ะวงให้เน้นๆ2ตัวบน51 61 65และ71นะพี่น้องเด้อ ต่อด้วยชุด3ตัวบนให้ไปที่451 061และ461จ้ะต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลัก1กับหลัก2ล่างเด่น1กับ2นะพี่น้องเด้อพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปแล้วจ้ะ1กับ2บน1กับ5จ้ะ แนวทาง2ตัวล่างให้ไปที่41 51 61 71 91 52 62และ92วงให้เน้นๆ2ตัวล่าง41 71 91และ52นะพี่น้องเด้อแนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่งวดที่แล้วปัง76 67 2ตัวล่างแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าไปเบิงต่อกันที่แนวทางของอาชิหน่อยจัดให้ นั่นก็คือรัฐบาลไทยตัวเด่นเนาะจ้ะงวดประจำวันที่1กันยายนเนาะจ้ะรัฐบาลไทยเด่นไปที่8กับ3เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้เด่น8กับ3เนาะจ้ะต่อด้วยออมสินเด่น6กับ7จ้ะออมสินเด่น6กับ7ป้าจุ๋มจัดให้ confirm จ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของป้าจุ๋มจัดให้กันต่อด้วยจากรัฐบาลไทยออมสินนะจ๊ะงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2566นะจ๊ะส่วนงวดนี้ก็ให้เด่นไปที่8กับ3นะพี่น้องเด้อเด่น8กับ3แล้วจ้ะชุด2โต๊ะก็ได้แก่31 32 62 51 73 42 82 83จ้า ต่อด้วยชุด3โต382 342 863 351และ783จ้าแนวทางของจุ๋มจัดให้ได้พี่น้องเด้อรัฐบาลไทยออมสินเนาะจ้ะแค่ไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันที่แนวทางของคนใจรักกันต่อด้วยจ้ารัฐบาลไทย1กันยายน 2566ซึ่งวันนี้ก็ให้ชุด3ตัวไปที่318 018และ718จ้ะต่อด้วยชุด2โตให้ไปที่18 08 17 07 13 03และ1หาเด้อพี่น้องเด้อ18 08 17 03 13 03และ1หาแนวทางของคนใจรักแค่ไปเบิงจุดไปเบิงกันเด้อจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าซึ่งก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่าง7667เนาะจ้าต่อโดยแนวทางของจุ๋มจัดให้เนาะจ้าแนวทางคนใจรักแค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายนี่แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่อง บ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันไหมในคลิปหน้าสวัสดีจ้า